สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังดูหนังนอกกระแสนะครับและหนังที่ผมจะรีวิวในคราวนี้นะครับ มีชื่อว่า Don't Die ชายผู้อยากเป็นอมตะครับ หนังเรื่องนี้เนี่ยเป็นสารคดีนะครับที่พูดถึงชายคนหนึ่งนะครับที่อายุ สี่สิบเจ็ด และต้องการจะกลับไปเป็นหนุ่มวัย สิบแปด อีกครั้งหนึ่งครับ และเขาก็ทำทุกวิถีทางอย่างสุดโต่งและสุดท้ายเขาจะได้ชีวิตวัยหนุ่มกลับมาอีกครั้งได้หรือไม่ ก็ต้องไปดูหนังกันเองได้เลยครับทาง Netflix ครับ และหลังจากนี้ก็คือความรู้สึกที่ผมได้ดูนะครับ เป็นสารคดีที่ลุงอายุ สี่สิบเจ็ด คนหนึ่งเนี่ยทำทุกวิถีทางเพื่อให้ตัวเองเด็กลง ถึงแม้ว่าการเล่าเรื่องเนี่ยจะไม่ค่อยมีอะไรใหม่นะฮะ ก็จะเป็นสัมภาษณ์คุณไบรอันจอห์นสัน สัมภาษณ์ลูกชาย สังคมรอบตัว เช่นนักวิทยาศาสตร์ นักข่าว แล้วก็ย้อนไปเล่าชีวิตวัยเด็ก ซึ่งผมว่าชีวิตวัยเด็กของเขาเนี่ยจะขยี้ปมอดีตให้มันดราม่ามากๆเกินเบอร์หน่อยก็ได้นะ แต่เขาเลือกที่จะเล่าเรียบๆ แล้วก็ไม่ได้ลงลึกมากนะครับ แค่เล่าว่าเป็นชายหนุ่มที่ไม่มีความสุขในชีวิต แต่ก็ไม่ได้ลงลึกว่าเหตุใดถึงไม่มีความสุข ลัทธิมอร์มอนที่เขานับถืออยู่เนี่ย มันส่งผลยังไงกับครอบครัวเขา ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเพราะเขาแล้วก็ครอบครัวเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ การที่จะเอาปมในอดีตของครอบครัวมาเล่าเนี่ย ก็อาจจะไม่อยากเล่าหรือว่ามันอาจจะเป็นเรื่องที่เปราะบางเกินไปนะ สารคดีนะครับเปิดมาด้วยชีวิตที่ดู exotic ดูเคร่งครัดเคร่งเครียด อย่างเช่นการนอนตอนสองทุ่ม การกินยาวละห้าสิบกว่าเม็ด การกินแต่ผักทุกวัน และหลังเที่ยงเนี่ยก็ไม่กินอะไรเลย ใช้ footage จากรายการทีวี ยูทูบเบอร์ที่ทำคลิป ด่าเขาเสียหาย ลามไปจนถึงกล่าวหาว่าเป็นพวกหลงตัวเอง ตั้งใจจะสร้างตัวเองเป็นเจ้าลัทธิ ก็คล้ายๆกับเหล่ายูทูบเบอร์ ติ๊กต็อกเกอร์ที่เอาคอมเมนต์แย่ๆเนี่ยมาสร้างคอนเทนต์ต่ออีกทีนั่นเองนะ แต่สิ่งที่หนังสารคดีมันเขย่าคนดูได้เนี่ยก็เพราะไบรอันเนี่ยดูเด็กลงจริงๆนะ ถึงขนาดมีทำวิจัยนะครับว่า เมื่อเวลาผ่านไปหนึ่งปีเนี่ยร่างกายของเขาเนี่ยเหมือนกับ ผ่านไปแค่หกเดือนเท่านั้นเองนะ คือลดลงมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม ร่างกายแข็งแรงชีวิตมีความสุข ถึงแม้ว่าจะอยู่ในกรอบที่เคร่งครัด และเมื่อสารคดีมันโยงไปเล่าเรื่องการล่มสลายของระบบสาธารณสุขของหลายๆประเทศ เอาจริงนะ ประเทศไทยเนี่ย ผมว่าก็อาจจะอยู่หนึ่งในนั้นก็ได้นะ เพราะเราก็เห็นนะครับว่า หมอหรือว่าพยาบาลเนี่ยก็ออกมาพูดเรื่อยๆนะว่าเขาเนี่ยทำงานเกินเวลางานหนักมาก หรือแม้แต่เรื่องประกันสังคมเนี่ยก็เริ่มจะมีปัญหาแล้ว นี่แหละครับ แต่ผมอาจจะไม่ขอลงลึกไปแล้วกันนะว่ามันเกิดอะไรก็ให้ผู้ชมลองไปค้นหาข้อมูลกันเองแล้วกันนะ ซึ่งมันก็เลยแจ่มชัดนะครับว่า งั้นการนอนสองทุ่มเนี่ยมันก็โอเคนี่นา หรือว่าการกินผักเนี่ย มันก็ดีต่อร่างกายนี่หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรากำลังโดนสื่อป้อนให้การบริโภคของเราเนี่ยมันเกินความจำเป็นหรือเปล่าไม่ว่าจะโดยรสนิยมหรือปริมาณก็ตามครับถึงกับมีคำพูดในหนังพูดออกมาเลยนะว่าเดี๋ยวนี้คนเราเนี่ยไม่ได้กินเพื่ออยู่แล้วนะแต่กินเพื่อจะเอารสชาติและก็เอาสังคมครับการกระทำของไบรอันนั้นสุดโต่งขึ้นเรื่อยๆนะครับตั้งแต่ถ่ายเลือดของลูกมาใช้หรือว่ากินยาลดภูมิตัวเองแต่นั่นกลับเป็นผลดีกับนักวิทยาศาสตร์และหมอแต่นั่นกลับเป็นผลดีกับนักวิทยาศาสตร์และหมอจนมีคนพูดขึ้นมาว่าไม่มีหนูทดลองคนไหนที่จะเยี่ยมได้เท่าเขาอีกแล้วซึ่งในขณะเดียวกันเนี่ยชาวเน็ตก็ทำได้เพียงเอาเขามาเป็นหัวข้อเมาส์มอย ค่อนแซะว่าใช้ชีวิตอย่างไม่มีความสุขซึ่งผมเองดูหนังสารคดีเรื่องนี้ในวัยนี้เนี่ยก็ได้ข้อคิดเหมือนกันว่าอย่าเอารูปแบบความสุขของตัวเองเนี่ยไปคิดแทนคนอื่น โอเคไบรอันจอห์นสันเนี่ยอาจจะมีกฎเกณฑ์ดูไม่มีอิสระ แต่ในความไม่มีอิสระของเขาเนี่ยเขาก็กลับมีความสุขในจุดที่เขาอยู่ แล้วคนอื่นเนี่ยจะไปยุ่งกับเขาทำไมและสุดท้ายหนังสารคดีเนี่ยก็ดูจะเอนเอียงไปเชิดชูความสุดโต่งของไบรอันอยู่มาก และหากไบรอันอยู่ได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบปีจริงๆอย่างที่เขาต้องการโดยที่สภาพร่างกายของเขาเนี่ยยังดูเยาว์วัยแนวคิดและหลักปฏิบัติของไบรอันเนี่ยก็อาจกลายมาเป็นศาสนาขึ้นมาจริงๆก็ได้ครับถึงขนาดว่าตัวไบรอันเองเนี่ยก็แอบจิกกัดว่านี่เป็นศาสนาที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยเข้านอนเร็วขึ้น ก็เป็นการหยิกแกมหยอกชาวเน็ตดีนะครับแต่ตัวผมเองเนี่ยก็แอบคิดนะว่าอยู่ทางสายกลางก็ดีที่สุดแล้วนะครับไม่ตึงเกินไปไม่หย่อนเกินไปมีอิสระบ้างมีวินัยบ้าง ควบคู่กันไปก็ทำให้ชีวิตตัวเองมีความสุขแล้วกันนะฮะและหนังเรื่องนี้ผมให้คะแนนไปที่ หกจุดห้า คะแนนครับ และคราวหน้าผมจะเอาหนังเรื่องไหนมารีวิวให้ฟังกันอีกเนี่ยก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมส่วนคลิปนี้ดูหนังนอกกระแสก็ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ